วัดสะอ่าง ตำบลห้วยเหนือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยพระสมุพิทักษ์กิตติพัทโท เจ้าอาวาสวัดสะอ่าง ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ เข้าอยู่ปริวาสกรรม และขอเจริญพร เชิญชวน สาธุชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาว ห่มขาว ถือศีลแปด ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการ เจ็ด มีนาคม ลงทะเบียน แปด มีนาคม ขอปริวาส สิบเอ็ด มีนาคม ขึ้นมานัด สิบเจ็ด มีนาคม ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ เจ้าภาพกันเทศบูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ ตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระสมุพิทักษ์กิตติพัทโท เจ้าอาวาสวัดสะอ่าง ศูนย์ แปด เก้า หก แปด แปด สี่ สอง หนึ่ง แปด พระอาจารย์ชนวิบูลย์สุเมธโส หรือหลวงพี่ฝน ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า สาม แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาโลตัสขุขันธ์ เลขที่บัญชี แปด หก หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หก แปด หก หนึ่ง ชื่อบัญชีวัดสะอ่าง ร่วมสั่งสมบุญทานบารมี ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขมมะปฏิบัติธรรม ณวัดสะอ่างในครั้งนี้ ได้บุญบารมี มหากุศลใหญ่